จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเราฆ่าเจ้าหญิงดิสนีย์ทุกพระองค์ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ว่าเจ้าหญิงเนี่ยจะมีปฏิกิริยาตอบโต้เรายังไงบ้างนะคะ และในวันนี้ก็อยู่กับดิฉันเองค่ะ อันอันนี่เป็นไง สร้างตัวละครตัวเองสวยไหมก็ถ้าเชียร์เจ้าหญิงพระองค์ไหนเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยเด้อ ฉันได้ข่าวว่าเจ้าหญิงเบลเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดที่สุดอย่างนั้นเหรอ ดังนั้นก็ต้องตายคนแรกเลยสินะ มาดูกันค่ะว่าเจ้าหญิงเบลเนี่ยจะตอบโต้เรายังไงบ้างด้วยท่ากระแทกด้วยบั้นท้าย มาดูกัน ไม่นะ คนอย่างเธอต้องเจอแบบนี้นางเบล คิดว่าฉลาดนักหรือไงอะฮะโธ่เอ้ยวันๆก็ได้แต่คุยกับกาน้ำชาหรือก็แก้วน้ำชานะ <laughs> กระจอกจริงๆเลยอะผ่านไปแล้วหนึ่งพระองค์นะคะ โอ้ยเจ้าหญิงเบลไม่ป้องกันตัวเองอะแปลกมาก คือเขาอาจจะไม่ได้มี skill การต่อสู้อะไรแบบนี้อะเนาะ ก็เลยแบบป้องกันตัวเองไม่ได้ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ยนี่มันแย่มากเลยอะนี่ค่ะ เราจะทำการสาธิตนะคะ นี่เห็นปะว่าเขามีการแบบว่าป้องกันตัวเองได้นะคะสำหรับชาวซิมดิฉันไม่ได้แกล้งเจ้าหญิงเด้อคุณผู้ชม แต่ว่าเจ้าหญิงเบลไม่ปกป้องตัวเองเองอะเข้าไปทักทายคนในบ้านกันดีกว่า โอ๊ย อีกคนนี้นี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยอะจัสมินเบื่อมากๆเลยอะเนี่ย ว่ายังไงนะจัสมิน เมื่อกี้เธอพูดว่าเบื่อฉันอย่างนั้นน่ะเหรอ คนอย่างเธอต้องเจอลูกกวาดแท่งของฉัน มาดูซิว่าเธอจะปกป้องตัวเองได้ไหม โอ้โห กระซวกเต็มเต็มพุงเลยนะคะ เจ้าหญิงจัสมินก็ไม่ปกป้องตัวเองอีกแล้ว นี่เธอทำอะไรลงไปอ่ะนี่มัน โอ๊ยฆาตกรใครก็ได้ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยไม่ได้อะนะก็เพื่อนของเธอพูดไม่ดีกับฉันเองอะใครก็ได้เอาอีนี่ออกไปทีอะว่ายังไงนะนางซิน นี่เธอพูดว่าเอาอีนี่ออกไปอย่างนั้นน่ะเหรอ เธอนี่มันแย่จริงๆเลยนะนางรองเท้าแก้วเอ้ย เธอน่ะก็แค่หน้าตาดีเท่านั้นแหละ เจ้าชายก็เลยหลงรักกับนี่แหละเอาหัวใจมาเดี๋ยวนี้เลยนะ คนอย่างเธอเนี่ยไม่ควรได้รับความรักจากเจ้าชายหรอก <laughs> ตอนนี้เราก็ชื่อเสียงย่ำแย่มากๆเลยนะคะ เพราะว่าฆ่าคนไปแล้ว3คน ว่ายังไงล่ะแอเรียลไปยืนกลางถนนแบบนั้นเนี่ยไม่ดีเลยนะ นี่กินไปเลยไอ้แซนด์วิชน่ะ อยู่ในน้ำดีๆไม่ชอบอยากมาเป็นคน ดังนั้นก็กินข้าวแบบคนแบบนี้ละกันนะ โอ้โห แอเรียลโดนแซนด์วิชยัดปากตายเลยแล้วเดี๋ยว โอเคค่ะ โดนตำรวจจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แคร์ค่ะ เพราะว่ายังไง ไม่ว่ายังไงเนี่ยเราก็สามารถแหกคุกได้ <laughs> ตำรวจแค่นี้กระจอกมากๆเลยอะค่ะโอ้ยตำรวจเมืองนี้นี่มันไม่ได้เรื่องเลยจริงๆอะแค่นี้ฉันก็แหกคุกจากเฮลิคอปเตอร์ได้แล้ว oh my god เดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อย่าจับสิคะฉันเพิ่งจะแหกคุกออกมาคุณจับฉันอีกแล้วไอ้ตำรวจนี่นี่โอ้ยตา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 ยว่าไงล่ะสโนไวท์นี่เธอยังไม่รู้จักหนีไปไหนอีกเหรอเนี่ยได้เลยคนอย่างเธอน่ะต้องเจอท่านี้นี่จะเป็นท่าที่แบบว่าจัดการซิมได้ยากที่สุดเลยนะคะคุณผู้ชมมาดูกันว่าจะจัดการเจ้าหญิงได้ไหมโอ้โหไม่รอด สมน้ำหน้านะสโนไวท์คนอย่างเธอต้องโดนท่าอลังการอลังการแบบนี้ <laughs> อลังการมากท่าเนี้ยเอาจริงๆท่าเนี้ยปกติแล้วอะซิมมันจะหลบได้แต่คือสโนไวท์ไม่หลบไม่ป้องกันตัวเองเลยทำไม โอ้ยฉันคาดหวังมากเลยนะตอนนี้คือคาดหวังให้เขาป้องกันตัวเองอะปกป้องตัวเองบ้างอะมันจะได้คอนเทนต์ไงคุณผู้ชม <laughs> เฮ้ยฉันละเบื่อจริงๆเลยอะทำไมเจ้าหญิงอ๋ออ๋อโอ้ยมอ๋อ อ๋อโยมอย่าทำแบบนี้กับอันได้ไหมอะโยม ใช่สิอันไม่ใช่เอลซ่านี่นะ ถ้าอันสวยแบบเอลซ่าก็ว่าไปอย่างใช่ไหมโอ๊ยโอ๊ยโยมอย่าทำแบบนี้โอ้โห สกเพกไปเลยโอ้ยเจ็บเจ็บจังโอ้ย เนี่ยคุณผู้ชมซิมมันจะปกป้องตัวเองแบบนี้ต้องแบบนี้แต่คือไม่มีเลยเจ้าหญิงไม่มีใครทำดิฉันเลยมาค่ะบ้านหลังที่สองเนื่องจากว่าเราหาลาพันเซลไม่เจอนะคะไม่รู้ว่านางหนีไปไหนอ้าวร้องไห้ทำไมอะฮะเอลซ่าฉันได้ข่าวว่าเธอเนี่ยโดนท่านยมจีบไม่ใช่เหรอฮะ เธอนี่มันแย่จริงๆเลยอะสวยก็ไม่สวยรู้หรือเปล่าว่าท่านยมเป็นของฉันไม่ว่ายังไงท่านยมก็ต้องเป็นของฉันคนเดียวนี่แหละโดน lightsaber ไปสิยา <laughs> โอ้ยตายแล้ว น่าสงสารจริงๆเลยอะนะแต่ช่วยไม่ได้อะบังอาจมาอ่อยท่านยมของฉันมันก็ต้องเจอแบบนี้แหละ สมน้ำหน้าท่านยมรีบๆเคลียร์มันออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้เลยนะคะและเดี๋ยวนะมูหลานเธอมาร้องไห้แบบนี้ได้ยังไงอะทำไมเมื่อกี้เธอไม่รู้จักมาช่วยเอลซ่าแล้วเดี๋ยวเธอโทรหาตำรวจอย่างนั้นน่ะเหรอ ฉันเลือกได้แล้วล่ะว่าคนที่ตายคนต่อไปเนี่ยต้องเป็นแกโอ้ โอ้ยโอ้ยเจ็บขาโอ้ยเจ็บพุงโอ้ยโอ้โหสภาพอย่างนี้ก็ยังจะบังอาจไปฆ่าคนอื่นอีกนะคะโอ้ยตำรวจอย่ามายิงปืนใกล้ๆหูฉันได้ไหมนี่มันเสียงดังเกินไปแล้วนะแก้วหูจะแตกอยู่แล้วเนี่ยฉันจนเดินวนไปวนมาแล้วเนี่ยโอ๊ยน่าเบื่อจริงๆเลยอ่ะนี่แน่คนอย่างเธอต้องเจอผ้าอ้อม นี่คือผ้าอ้อมมักบุ่มนะคะแล้วเราก็เอาไปอุดจมูกของมู่หลานโอ้ย ผ้าอ้อมของอึของหลานดิฉันเองค่ะ เป็นไงล่ะหอมไหมโอ้ยโดนตำรวจจับอีกแล้วอุ๊ยเดี๋ยวนะ <laughs> ดิฉันแหกคุกค่ะคุณผู้ชมดูดิกุญแจมือยังอยู่เลยอะท่านยมคะทีนี้เนี่ยรักของเราก็จะบังเกิดได้แล้วถูกไหมอะวิแกอีนั่นมันชอบท่านยมอะหน้าไม่อายดูสภาพหน้ามันสิว่ายังไงนะโมอาน่า นี่เธอบอกว่าฉันหน้าไม่อายอย่างนั้นน่ะเหรอ นี่มันแย่มากๆเลยนะเธอบังอาจดูถูกหน้าตาของฉันเหรอ คนอย่างเธอต้องเจอแบบนี้แหมแล้วเล่นท่ายากซะด้วยต้องเดินไกล <laughs> แล้วตัวก็เจ็บอยู่อ่ะคุณผู้ชมตายแล้วแล้วนี่ฉันต้องเดินไกล <laughs> กว่าจะฆ่าเขาได้โอ๊ยตายแล้วทำไมต้องมาลำบากตัวเองขนาดนี้ด้วยคะเนี่ยมานี่เดี๋ยวนี้เลยนะโมอาน่าเมื่อกี้เธอบอกว่าความรักของฉันกับท่านยมอ่ะมันไม่มีทางเป็นจริงอย่างนั้นเหรอ คนอย่างเธออ่ะมันต้องเจอรถสปอร์ตของฉันสักหน่อยท่านยมคะรอรับศพได้เลยค่ะคนที่มันดูถูกความรักของเราเนี่ยมันต้องไม่ตายดีแต่รอฉันเดินวนแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> อุ้ยเป็นไงรถสปอร์ตค่ะ เดี๋ยวนะดิฉันขับไปทางนู้นแล้วเดี๋ยว ชนใครอะ ดิฉันชนใคร แล้วเดี๋ยวนะ <laughs> อุ้ยแล้วศพโมอาน่าอยู่ฝั่งนี้แต่ดิฉันชนไปทางนู้นอีหยังวะดิอีหยังวะดิให้ตายเถอะอะไรกันครับเนี่ยอุ้ย และดูเหมือนว่าออโรล่าจะไม่พอใจใช่ไหมคิดว่าอยู่ท่ามกลางสวนดอกไม้แล้วดูดีนักเหรอ ก็ไม่สวยหรอก ไม่สวยอะเข้าใจไหมทำเป็นยืนมองแบบพูดดี คิดว่าพูดดีตายเลยมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะคนอย่างเธอต้องโดนตอกฝาโลงเอ้ยอะไรอ่ะผู้ชายคนนี้โหอยู่ดีๆผู้ชายคนนี้ก็บอกว่าอยากไปงานศพของแกแล้วสิ แกว่ายังไงนะเดี๋ยวก่อนออโรร่าเดี๋ยวเราค่อยเจอกันแต่แกเนี่ยมาด่ามาพูดแบบนี้แล้วก็วิ่งหนีอย่างนั้นน่ะเหรอนี่มันแย่มากๆเลยนะงานศพของฉันน่ะเหรอ ฝันไปเถอะแกไม่มีทางได้ไปหรอกเพราะว่างานศพของแกจะเริ่มต้นก่อนยังไงล่ะ แต่ขอเดินแป๊บหนึ่งนะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยกว่าจะไปฆ่าเขาได้คุณผู้ชม โอ๊ยตายละดิฉันเจ็บจากการที่โดนยมทูตซ้อมมาคุณผู้ชมเราดูอีกนิดเดียวเท่านั้นน่ะ เดี๋ยวฉันก็จะสามารถฆ่าแกได้แล้วรอก่อนเถอะ รอก่อนใครจะไปรอล่ะฉันไปแล้ว <laughs> เมื่อกี้แกพูดว่ายังไงนะแกพูดว่าอยากไปงานศพของฉันน่ะเหรอนี่แน่เอาตูดไปกินซะ <laughs> เป็นไงล่ะตูดไก่อร่อยไหมล่ะ <laughs> อุ้ยไม่ใช่ตูดฉันไม่ใช่ตูดไก่ให้ตายเถอะโอ้ยชักจะปวดฉี่ซะแล้วสินี่มันต้องมาเสียเวลาเพราะไอ้ผู้ชายบ้าๆคนนี้นี่มันน่ารำคาญจริงๆเลยส่วนออโรราคิดว่าคุยกับเด็กแล้วจะทำให้ตัวเองดูดีนักหรือไงอะฮะอุ้ยว่าไงคะยมที่รักคิดถึงจังเลยอะโอ้ยไปไกลๆสักทีจะได้ไหมฉันละเบื่อแกจริงๆเลยอะดังอันโธ่ท่านยมก็อันน่ะก็แค่รักท่านยมก็เท่านั้นละค่ะ <laughs> นี่เธอ บังอาจมามองความรักของฉันกับท่านยมอย่างนั้นน่ะเหรอนี่คนอย่างเธอเจอแบบนี้ ยา <laughs> โอ้โหลอยฟ้าไปเลยนะคะแล้วนี่ก็คือขาชี้ขึ้นฟ้าไปเลยโอ้โหสภาพกระโปรง แบบว่าโอ้โห ตายละดูเหมือนว่าบ้านหลังนี้เนี่ยจะเหลืออันนากับเทียนาสินะแต่ว่าเธอน่ะเล่นเกมไม่สนใจฉันเลยนี่มันแย่มากๆเลยอะเธอต้องแสดงความกลัวหน่อยสิ โดนขวานจามหน้าไปสิสมน้ำหน้าจนป่านนี้แล้วก็ยังไม่มีใครปกป้องตัวเองเลยอะคุณผู้ชมเสียดายมากเลยอะอุ๊ยอันนานี่เธอมาเห็นอะไรเหรอบอกฉันสิว่าเธอไม่เห็นอะไร เธอไม่เห็นอะไรใช่ไหมฉันไม่ได้ฆ่าใครใช่ไหมอันนาไม่ได้ฆ่าก็แย่แล้วเนี่ยครับเลือดเต็มไปหมดเลยอะต้องถูซะหน่อย ไม่ต้องถูหรอกนะเพราะไม่ว่ายังไงอ่ะบ้านหลังนี้ก็จะไม่มีใครอยู่อีกแล้วล่ะ ยิงลูกซองไปเต็มๆเลยนะคะและเราก็มาตามเก็บลาพันเซลนะคะแต่ว่าลาพันเซลไม่อยู่บ้านคุณผู้ชมดึกป่านนี้ลาพันเซลยังไม่กลับบ้านแล้วดิฉันฉี่ราดแล้วเนี่ยคือแบบลาพันเซลก็ปล่อยให้เขารอดเป็นคนสุดท้ายไปก็แล้วกันนะคะบทสรุปก็คือไม่มีเจ้าหญิงพระองค์ไหนเลยที่ป้องกันตัวเองแปลกมากปล่อยให้โดนฆ่าแบบง่ายๆมากๆเลยนะคะดังนั้นคลิปนี้เนี่ยเราก็ยกให้ลาพันเซลเป็นผู้ชนะไปก็แล้วกันนะไหนใครเชียร์ลาพันเซลบ้างหรือเปล่าคะเขาฉลาดมากๆเลยนะเขาหนีไปแอบเนี่ยโอเคค่ะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้านะคะ